รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ รุก Channel นะครับผมนำบันทึกหมากของ เอ ไอ มาฝากทุกท่านกันเช่นเคย หมากฝั่งสีแดงเป็น เอ ไอ ครับ หมากฝั่งสีขาวเป็นผู้เล่น พี โอ เค ไปศึกษากลยุทธ์ในการบุกของ เอ ไอ ในเกมนี้พร้อมกันครับ ผู้เล่น พี โอ เค เลือกใช้เบี้ยหน้าขุนเดินขึ้นมา ดูว่าจะใช้รูปไหนมาสู้กัน แล้วก็มีกลยุทธ์อะไรในการตีโต้กันครับ จังหวะนี้ เอ ไอ เลือกยันเบี้ยคู่กลางของหมากสีขาวไว้ก่อนทำท่าเหมือนจะเป็นโครงสร้างม้าเทียมสำหรับทั้งคู่ เดี๋ยวดูว่าจะใช่หรือเปล่า จังหวะนี้ เอ ไอ โดนโคนสองดอกเข้าไป จะรับมือยังไง เลือกใช้ม้าเทียมมาสู้ อ่า ดูว่าจะเจาะยังไงครับสำหรับ เอ ไอ เลือกเดินเบี้ยก่อน ยังไม่ขึ้นขุนขึ้นโคนเลือกใช้ม้าเทียมกันครับ มาดูแนวทางการบุกด้วยม้าเทียมกัน จังหวะนี้เลือกปูเบี้ยคู่ อ่า หลีกเลี่ยงการขึ้นขุนครับ บุกก่อนจังหวะนี้ เดี๋ยวเรามาดูแนวคิด จังหวะนี้ขึ้นขุนแล้วครับ เป็นม้าเทียมมาตรฐาน อ่ะ จังหวะนี้ขอกดไว้ก่อน ไม่สนใจครับผม บุกตีหน้าขุนเข้าไปหน้าขุนเปิดสำหรับผู้เล่น พี โอ เค อย่างนี้อันตรายครับ จังหวะนี้ไม่สนครับผมเลือกบุกเหมือนกันสำหรับผู้เล่น พี โอ เค ใช้เรือ sniper ขุนแดงไว้ก่อน เอ ไอ จะ เจาะโคนผูกเข้าไหม เลือกเดินขุนมาตำแหน่งนี้สำหรับหมากสีขาว โอ้โห ทำไม เสี่ยงขนาดนี้ครับสำหรับขุนขาว เอาครับ เอาละทีนี้ เล่นขุนได้น่าหวาดเสียวมากสำหรับผู้เล่น พี โอ เค เอ ไอ เปิดแต้มนี้นะครับผม เดินเม็ดเข้าไป ทักทายขุนก่อนจังหวะนี้ โอ้โห เอาไงดีสำหรับพี่ขุน พี่ขุนบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วผมต้องถอยก่อน ก็ยังมั่นใจในเกมตั้งรับจังหวะนี้ครับ เป็นการสร้างตำแหน่งม้า เพื่อจับกินเบี้ย เอาแล้วไงผู้เล่น พี โอ เค จังหวะนี้ขอตีโต้ครับ กินตัดทำลายโครงสร้างหน้าเบี้ยของหมากสีแดงก่อน ใช้ม้าครับ ซ้ำขึ้นไป โอ้โห ทีนี้เหมือนแต่ยิ่งแย่ยังไงชอบกลสำหรับ หน้าเบี้ยของหมากสีขาว จังหวะนี้ครับ ใช้ม้าครับ แหวกด่านขึ้นมาเลย อ่ะ มีอะไรหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ ก็เดินมาเพื่อผูกเม็ด ส่วน เอ ไอ ครับ ตบไฟเลี้ยวเม็ดมานี่พัวเข้าให้ ทีนี้เป็นเรื่องเลย เม็ดทำท่าจะมาซ่าซะแล้ว เอาไงดีผู้เล่น พี โอ เค จัดให้ครับผม นักเลงอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวจัดให้ครับ กินตัดเข้าไปแลกกัน เอาครับ ช่วงชุลมุนจังหวะนี้กินลุก ดูการ เจาะครับของ เอ ไอ จังหวะนี้ได้กินฟรีครับผม โอ้โห หวานหมูเลย แม่โดนถอดจังหวะนี้เข้าไปจนได้สำหรับหมากสีขาว อ่ะ จังหวะนี้ครับเลือก มายึดครองเรือปีกขวา เอ ไอ ครับ เดินโคนซ้ำขึ้นไป มาต้องขยโยกมาตั้งรับ จังหวะนี้กระหน่ำด้วยเรือครับ อ่ะ มีอะไรซ่อนอยู่สำหรับเรือแต้มนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูว่ามีใครเห็นบ้าง จังหวะนี้ขอสวนครับผม อ่ะ กระชากคอโคนไว้ก่อน เอ ไอ ครับ เสริมกำลังบุกด้วยการเทียมเรือ เออ ทีนี้ เอาครับ ดุเดือดจริงๆ อ่ะ ขอกินฟรีนะ เอ ไอ ถ้างั้น เอ ไอ ว่าไง เอ ไอ บอกเอาไปเลยครับผม ตามสบาย กินสิอย่างนี้ อ่า ของฟรี เอ ไอ คงลืม จังหวะนี้ดูการเอาคืนของ เอ ไอ กัน เอ ไอ ครับ รอไว้แล้วผมจังหวะสอง โอ้โห ซัดแข้งเข้าไปจังหวะนี้ พัว อ่ะจังหวะนี้แรกเลยครับ กินตัดทำลายเกาะของขุนแดง ดูครับเนี่ยแต่เกมตั้งรับป้องกันยังถือว่าแข็งแรงครับสำหรับหมากสีแดง ไม่ใช่เจาะง่ายๆครับ ขุนรู้สึกว่าจะเดินดีมากเลยสำหรับ หมากสีแดง จังหวะนี้เดินโคนไล่ เรือไม่ไปนี่สิคือปัญหา จังหวะนี้ไอเลือกใช้โคนครับ อ่ะงั้นแลกกันไหม โอ้โหเอาไงดีครับเนี่ยสำหรับผู้เล่น พี โอ เค ผู้เล่นเพลไม่คุ้มเลยครับผมสายหัว เอ ไอ นี่ จังหวะนี้กินเข้าไป โอ้โหทีนี้ โอ้โหดูเกมตั้งรับ เกมบุกของ เอ ไอ นี่ สุดยอดจริงๆโอ้โหโดนแต้มนี้เข้าไป ก็คงต้องมอบตัวครับสำหรับขุนขาวติดหมดเลยไปไหนไม่ได้ครับหมากบังคับกิน โอ้โห เอ ไอ นี่ แสบจริงๆอ่าจังหวะนี้ถือว่าน่าศึกษามากสำหรับโครงสร้างในการทำลูกจนของ เอ ไอ นะครับผมก็ใช้เรือครับ ตะปบทำลูกโจรขุนขาวไปตำแหน่งนี้ ติดตาม้าติดตาโคนโอ้โหสุดยอดมาก น่าศึกษาจริงๆโครงสร้างในการผูกหมากบุกก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาและและรับชมเพื่อความบันเทิงกันต้องขอขอบคุณผู้เล่นเพียวเกทุกท่านนะครับและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ที่ประชันหมากรุกไทยให้พวกเราได้ศึกษากันนะครับเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับวงการหมากรุกไทยตราบนานเท่านานเลยครับและกลับมาศึกษาแต้มบุกของ เอ ไอ กันอีกใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ